สวัสดีครับวันนี้เราจะทำเมนูหมูสับผัดต้มยำแห้งนะครับ วันนี้เราก็จะใส่ตัวหมูสับก่อนนะครับ ระวังความร้อนนะครับ เราจะผัดกับน้ำมันเลยนะครับ
คนล้อมวงกันมาเอ่ยปากชื่นชม เย็นนี้จะทำอะไรกินดี
พอหมูสับเราเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ตัววัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับอันนี้ตัวเป็นตัวตะไคร้ซอยนะครับ ตอนนี้เป็นข่าซอยนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ เมื่อเราผัดข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ตัวใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ พอเราใส่ใบมะกรูดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ตัวพริกขี้หนูลงไปนะครับ เสร็จแล้วจะตามด้วยตัว อันนี้เลยนะครับพริกเผานะครับ เราจะใส่ไปประมาณ1ช้อนพูนนะครับ จะได้กลิ่นต้มยำนะครับ เราจะผัดแบบแห้งเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการผัดหมูสับเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องทุกอย่างเข้ากันได้ดีแล้วเราก็จะทำการปรุงรสเลยครับ เริ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยนะครับ รสดีเราใช้ปลายช้อนนะครับ น้ำตาลทรายครับปลายช้อนเหมือนกันครับ ก็ดอกเกลือครับดอกเกลือก็ปลายช้อน แล้วก็พริกไทยป่นครับ จากนั้นเราจะผัดกันให้เข้ากันอีกครั้งด้วยไฟแรงนะครับ เราจะผัดให้แห้งเลยนะครับ พอชิมรสชาติได้ตามต้องการแล้วนะครับเราก็จะทำการเอาตัวใบกะเพราใส่ลงไปนะครับ ผมมีเทคนิคดีๆของการผัดใบกะเพราให้ครับ วิธีทำยังไงก็ได้ให้ผัดแล้วใบกะเพรายังเขียวอยู่เนี่ยคือต้องผัดจนใบกะเพราสุกเลยนะครับ แล้วใบกะเพราก็จะเขียวตลอดครับ ถ้าได้ไฟแล้วสุกไม่ทั่วเนี่ยใบกะเพราจะมีสีดำนะครับ เนี่ยครับหมูสับผัดต้มยำแห้งครับ